เกณฑ์คนเด่นคนดังสำหรับผู้ที่มีลัคนาเกิดสถิตอยู่ที่ราศีกุม แบบที่สี่ มีดาวราหูเป็นตนุเกษตรอยู่ที่ราศีมังกร ได้ตำแหน่งมหาจักร อยู่ที่ภพวินาศ จะส่งผลต่อเจ้าชะตาดังนี้ เป็นดวงที่เด่นดัง ชีวิตจะต้องผาดโผน มีอำนาจบารมี มีความเข้มแข็งมั่นคง เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป เป็นนักการเมือง ผู้นำ งานต่างประเทศ กว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างจะไม่ได้มาแบบง่ายๆ จะต้องบากบั่นฟันโฉงเฉง เป็นดวงที่ขยัน อดทน อดกลั้น อดออม ประหยัด มีหลักทรัพย์ ชอบของเก่า หนักเอาเบาสู้ เป็นดวงที่เหมาะกับงานเกษตรกร ชาวสวน แบบผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ โครงการบ้านจัดสรร คอนโด ตึกสำนักงาน ประมูลรับเหมาก่อสร้าง จัดสรรที่ดิน